ไอติมสวัสดีครับ วันนี้จะมาทำซั่วปลาครับผม วันนี้ก็นำปลากะพงมาต้มกับน้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่ปลาร้านิดนึง ใส่หัวข่าตะไคร้ครับผม ให้หอมๆ นะครับผม พอต้มเสร็จแล้วก็ยกขึ้นพักสักพักหนึ่ง แล้วก็ตักเนื้อปลาออก ผึ่งไว้ให้เย็นครับผมเนาะ ผึ่งไว้เย็น ทีนี้เราก็จะมาเตรียมแกะเนื้อปลาครับผมเนาะ แกะออกเป็นชิ้นเล็กๆ เหมือนกับเราซั่วไก่อะไรทั่วไปครับผมเนาะ ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในการผึ่ง แล้วก็มาเตรียมเครื่องหอมครับผม ก็จะมีต้นหอมผักชี แล้วก็ใบขิงครับผม แล้วก็ผักแพวใส่ในการซั่วปลาครับผม ก็จะเหมือนลักษณะการซั่วไก่ครับผมเนาะ หั่นเตรียมไว้เรียบร้อย แล้วก็จะมีพริก แล้วก็ข้าวคั่วครับผมเนาะ ที่เตรียมไว้ในการทำซั่วครับ ก็จัดการไว้เลยครับผม เผื่อเราแกะเนื้อปลาแล้วก็ผึ่งเนื้อให้เย็นครับผม อันนี้เป็นข้าวคั่วครับที่เตรียมไว้ แล้วก็มีพริกป่นหอมๆ เลยครับ คั่วใหม่ๆ เลย แล้วก็ตำใส่กระปุก แล้วก็มาสู่ขั้นตอนการแกะเนื้อปลาครับผมเนาะ ดำเนินการเลยครับผม ตอนนี้ นี่ครับผม นำเนื้อปลาที่เราแยกออกมาจากน้ำต้มแล้วให้เย็น แล้วก็มาแกะเนื้อบี้ๆ ออก ไม่ต้องชิ้นเล็กเกินไปนะครับผม ชิ้นพอดีคำพอดีกินครับผมเนาะ เพราะว่าถ้าชิ้นเล็กเกินไป มันจะดูไม่อร่อย แล้วก็เนื้อปลามันจะเป็นบี้ๆ แบนๆ ครับผม ดูไม่น่าอร่อยครับผม ขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาหน่อย เพราะว่ายังมีความร้อนอุ่นๆ อยู่ครับผม ก็ค่อยๆ แกะไปฟังเพลงไปเรื่อยๆ ครับผมเนาะ วันนี้เป็นบรรยากาศฝนตกรินๆ นะครับผมเนาะ ตกทั้งวันทั้งคืนเลยครับผมเนาะ ว่าจะออกไปทำงานก็ช่วงประมาณ 11 โมงก็ทำกับข้าวกินก่อนครับผม ก็ทำการต้มปลาแล้วก็มาแกะเนื้อปลาครับผม แกะไปเรื่อยๆ ครับผม จนกว่าจะเสร็จ เพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะหน่อย แล้วก็เอามาผึ่งนานแล้ว แต่ว่ามันยังอมความร้อนอยู่ ก็ดำเนินการแกะเลยครับผมเนาะ นี่ชิ้นพอดีคำเลยครับผม ทำการแกะ แกะ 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 แกะออกเลยทั้งหมดเลยครับผม ส่วนน้ำต้มเราก็แยกพักไว้ให้เย็นครับผม ถ้าใจร้อนก็หาพัดลมมาเป่าให้น้ำต้มเย็นขึ้น เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำต้มร้อนๆ ไป ข้าวคั่วมันจะฟูขึ้นแล้วก็บูด ดูแล้วไม่น่ากินครับ ให้มีลักษณะอุ่นๆ หน่อยครับผม หรือว่าค่อนข้างที่จะเย็นไปเลยครับผมเนาะ ทำเวลาครับผม ใช้เวลาหน่อยขั้นตอนนี้ เดี๋ยวเรามากินข้าวเช้าด้วยกันครับผมเนาะ กับบรรยากาศฝนตกริน ก็มีผักแกล้มนิดหนึ่งครับผม ก็เป็นยอดกระถิน ยอดมะระ แล้วก็จะมีตัวผักชะอมครับผมเนาะ ในการแกล้มผัก กินกับซั่วปลาครับผม ซั่วปลาหรือว่าซั่วปลา โซปลาครับผม ภาษาผู้ไทย ผู้ไทยเขาเอิ้นโซปลาครับผม ถ้าอีสานก็ซั่ว บางที่ก็ไม่มีเมนูนี้ แต่แถวบ้านผม แถวนครพนม มุกดาหาร สกลนคร จะมีเมนูนี้ครับผมเนาะ แถวบ้านเรียกซว้าครับผม ซว้าปลาครับผม นี่ได้แล้วครับผม อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุป แล้วก็เทกลับไว้ลงหม้อครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาดำเนินการซูปลาหรือว่าซว้าปลาครับผม มา ขั้นแรกก็นี่ครับผม เนื้อปลาที่เราบีแล้วได้แล้วครับผม ก็มา อันนี้ใส่ทีหลังดีกว่าครับผม ไม่ใส่ ใส่พริกก่อนครับผม ใส่พริกลงไป แล้วก็มี ใส่ตามชอบนะครับผม ชอบเผ็ดใส่เยอะ ไม่ชอบเผ็ดไม่ต้องใส่ครับผม แล้วก็คลุกหัวหอมลงไปครับผม ใส่ไปเลยครับ หัวหอม ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมยิ่งอร่อยครับผมเนาะ เป็นสมุนไพร แล้วก็ผงนัวครับ ผงนัวคือแล้วแต่ความชอบ คนชอบก็ใส่ คนไม่ชอบก็ไม่ใส่ครับผมเนาะ ไม่ขัดกันครับผม อันนี้ผมกระชับรสชาติขึ้นมานิดหนึ่งครับผม เพราะว่าในน้ำปลาร้าก็อาจจะมีปรุงมาแล้วครับผม ทีนี้ก็ขั้นตอนคนครับ โคเลโคเลให้เข้ากัน ไม่ต้องแรงนะครับ เนื้อปลามันจะบีบ ลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็เตรียมตัวใส่ข้าวคั่วครับผม พอมาถึงขั้นตอนนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วเลยครับผม ให้หอมๆ สักพักหนึ่งก็โคเลโคเลครับผม เตรียมตัวตักเสิร์ฟครับผม มากินข้าวเช้าด้วยกันครับ วันนี้กับเมนูซั่วปลาครับผม เนื้อปลาเป็นปลากะพงนะครับผม ที่เขาฟรีซมา รสชาติก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่ง มันจะไม่เหมือนปลาสดที่บ้านเราเนาะ อย่างเช่นหน้านี้หน้าฝนก็อาจจะมีปลาดุกปลาช่อน หรือว่าปลาชะโดตัวใหญ่ก็นำมาทำเมนูนี้ได้ครับผมเนาะ โอ้ ลืมครับ เติมน้ำต้มลงไปนิดนึงครับผม ขลุกขลิกนะครับ ไม่ต้องเยอะ นี่ แล้วก็คนอีกนิดนึงครับผม ก็จะได้แล้วเมนูนี้ครับผม มาครับ มากินข้าวเช้าด้วยกัน สำหรับเช้านี้เมนูตอนเช้าเลย ซั่วปลาครับผมเนาะ กับบรรยากาศฝนตกครับผม รับรองอร่อยแน่นอนครับผม พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ตามนี้เลย ตักใส่ถ้วยเลยครับผม หอมยั่วๆ เลยครับ หอมข้าวคั่วมากเลย แล้วก็พริกป่น แล้วก็เครื่องสมุนไพรที่เราใส่ลงไปก็จะมีพวกหอม ใบขิง ผักชีครับผม นี่ มากินข้าวด้วยกันครับผม สำหรับวันนี้คลิปนี้ฝากไปก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหน้ามีคลิปตัวไหนบ้าง เดี๋ยวผมมาอัปเดตครับผม ขอบคุณมากครับที่รับชม สวัสดีครับ